ผีผู้หญิงตายทั้งกลมนี้เมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ยังมีชีวิตอยู่นั้น เห็นทีจะแก่กล้าในกามราคะเอาเรื่องเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเมื่อตายไปแล้วเหลือแต่วิญญาณ กิเลสตัวนี้ก็ยังรุนแรงนัก ถึงขั้นมามัวเมาไม่รู้จักผิดจักชอบชั่วดี ไม่มีสติแยกแยะว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูก สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควร จึงได้กล้าบังอาจเข้ามารบกวนหลวงปู่ในสมาธิครับ และครั้นเมื่อถึงเวลากลางคืน หลวงปู่ชอบก็เข้าที่เจริญสมาธิภาวนา ผีตนนี้แหละครับก็ได้เข้ามาในวิถีจิต แสดงเล่ห์กลมายาแห่งราคะตัณหา ซึ่งเป็นการยั่วยวนเชิญชวนหลวงปู่อย่างไม่อับอาย ซึ่งหลวงปู่ชอบท่านก็ได้แผ่เมตตาให้ ผีตนนี้ก็ไม่ยอมรับอีก ยังดื้อดึงจะเข้ามากระทำการตามจิตปรารถนาของมันท่าเดียวนะครับ แต่แล้วผีตายทั้งกลมก็ทำอะไรหลวงปู่ไม่ได้ ก็เพราะว่าอำนาจจิตของท่านมีอานุภาพที่แรงกล้ายิ่ง แม้กระนั้นผีตายทั้งกลมก็ใช่ที่จะรามือไปง่ายๆ มันก็ยังเข้ามารบกวนวุ่นวายกับท่านอยู่หลายครั้ง และบางครั้งก็สำแดงกิริยาที่รุนแรงถึงขั้นจะเข้ามาข่มขืนท่านเสียให้ได้ หลวงปู่ชอบจึงสอบถามไปว่ามีความเป็นมาเป็นอย่างไร ซึ่งผีตนนี้นะครับก็ได้เล่าถวายให้ฟังโดยไม่ปิดบังโกหกเหมือนกัน ว่าเธอนั้นเป็นหญิงชาวบ้าน เมื่อตั้งครรภ์ใกล้คลอดสามีก็ได้ทอดทิ้งไปมีหญิงใหม่ และก็ปล่อยให้เธออุ้มท้องแก่อยู่คนเดียว และเมื่อเจ็บครรภ์จะคลอดลูกก็ไม่มีใครอยู่ด้วย และคอยช่วยเหลือเธอ ประกอบกับคลอดตามปกติไม่ได้ จึงได้ถึงแก่ความตายเพียงเดียวดายอยู่ในกระท่อม